สวัสดีค่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นตะแกรงนะคะ ที่ลูกค้ามาสั่งทำกับเรานะคะ ก็มีหลายแบบหลายขนาดหลายรูปแบบเลยนะคะ ตามสั่งเลยลูกค้าอยากได้ขนาดเท่าไหร่ ต้องการแบบไหนนะคะ ก็คือแจ้งเรามาได้เลยนะคะ เราทำได้เราก็ทำนะคะ ทำไม่ได้ก็คือ จะพยายามนะคะ จนกว่าจะ ทำได้นะคะ ก็คือถ้ามีลูกค้ามาสั่งนะคะ มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ที่เราได้ลองทำ คือเราทำกับแฟน2คนนะคะทุกคน ก็คือบางออเดอร์อาจจะช้าหน่อย แต่เราจะไม่ให้เกิน4วันนะคะ เราก็จะพยายามผลิตออก 1-2 วันนะคะ ไม่ให้ลูกค้ารอนาน ก็คือเวลาทำงานกับแฟนนะคะ เราก็จะช่วยแฟนทุกอย่างเลยนะคะ ตัดลวด แฟนเราเชื่อม เชื่อมเสร็จแฟนไปอาร์ค เราจะนำตะแกรงไปล้างนะคะ แล้วมาเช็ด เช็ดเสร็จเราก็จะเอามาขัดนะ ขัดเสร็จขั้นตอนการแพ็ค การ ดูออเดอร์ต่างๆ ก็จะเป็นเรานะ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะ อยากเข้ามาดูที่ร้านก็คือไม่มีสินค้าโชว์นะคะ ลูกค้ามีคนสั่งเราถึงจะผลิตนะลูกค้า ก็คือถ้าลูกค้าจะเข้ามาก็คือสั่งผลิตแล้วก็ เข้ามารับสินค้าที่ร้านได้นะคะ ร้านอยู่ที่พระราม2ซอย3นะคะ ตรงสำนักงานเขตจอมทองเลย เข้ามารับได้แต่ว่า คือต้องสั่งก่อน เราไม่มีสินค้าโชว์ ไม่มีสินค้าดู คือเราทำตามออเดอร์แต่ละวันเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าไม่มีออเดอร์ลูกค้าเราก็ไปทำอย่างอื่น ก็คือทำงานเชื่อมหรือแบบไปขายของไปทำอย่างอื่น แต่ถ้ามีออเดอร์เราก็จะทำแล้วก็จะส่งให้ลูกค้านะคะ เป็นรอบๆ เราจะไม่ทำของสต็อกไว้เลย เพราะว่าเราไม่มีทุนเยอะขนาดนั้นนะคะ ที่จะมาทำของสต็อกไว้ ก็คือเวลาที่ทำออเดอร์นะคะ ถ้าเกิดสินค้ามีปัญหา ลูกค้าแจ้งมานะคะ เราแก้ได้เราจะแก้นะคะ ถ้าแก้ไม่ได้เราก็จะคืนเงินหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะคะ ตามแต่เคสนั้นๆเลยนะลูกค้า อันนี้ก็คือจะเป็นสแตนเลสเกรด304นะคะ เราซื้อสแตนเลสเกรด304แท้แน่นอนนะคะ ไม่มีหลอกลวง ไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะคะ เราตั้งใจทำทุกออเดอร์ แล้วก็เป็นงานขัดมือนะ ทุกอันทุกออเดอร์ก็คือขัดมือนะลูกค้า ทำเสร็จเอาไปล้างนะคะ ล้างน้ำยาล้างจาน ล้าง ผงอะไรก็แล้วแต่ล้างเสร็จนะคะ ตากแดดเช็ด แล้วก็เอามาขัดกับลูกขัดนะ เมื่อก่อนน่ะเราไม่มีลูกขัดลูกค้า เราใช้มือนะขัด คือใช้กระดาษทรายแล้วก็ขัดทีละออเดอร์เลย คือมือแบบ พังหมดเลยอะ เป็นแผลเป็นอะไรนะ แต่แบบ เราก็ทำเพราะว่าเราไม่มีต้นทุนลูกค้า แล้วเราอยากทำเป็นงานขัดมือ แต่ตอนนี้ก็คือ เราซื้อเครื่องขัดมาแล้ว แล้วก็คือใช้เครื่องขัดกับลูกขัดนะ มันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้นนะลูกค้า ก็คือเป็นงานขัดมือเลย ไม่ได้เอาไปช็อตเงาหรือเอาไปกัดน้ำยาอะไรใดๆ ก็คือทำเสร็จ ล้างตากแล้วก็เอามาขัดแล้วก็ส่งให้ลูกค้า ก็คืออาจจะมีรอยดำเล็กๆนะที่เราไม่สามารถที่จะขัดได้ มันอาจจะเป็นซอกเล็กๆแต่นิดๆนะคะ ไม่ได้เยอะไม่ได้น่าเกลียดก็คืองานก็คือโอเคสวย ก็คือแบบ ทุกออเดอร์นะลูกค้าเราตั้งใจมากๆกับแฟนเราก็คือพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด บางออเดอร์อาจจะไม่ได้ถูกใจลูกค้า เพราะว่าบางคนเขาก็ อาจจะไม่ชอบ แต่บางลูกค้าบางท่านเขาก็ชอบอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็คือส่วนมากก็คือชอบในสินค้าของเราในงานของเรานะคะ ก็คือมาคุยกันได้เลยนะคะ มีงบเท่าไหร่ต้องการแบบไหนลวดหนาลวดบาง เพิ่งเปิดร้านมีงบเท่านี้ แต่ว่าอยากจะได้ตะแกรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ